โรคมะเร็งนะครับกับสมาคมต่อต้านโรคมะเร็งครับไปติดตามกันครับ
เชิญพี่ๆรับประทานอาหารข้างหลังนะครับผม
ผมพันตำรวจเอกพลวุฒิวิเศษสงวนนะครับเป็นนายกสมาคม ต่อต้านโรคมะเร็งนะครับ ในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งประเทศไทยนะครับ วัตถุประสงค์ของ สมาคมต่อต้านโรคมะเร็งนี่ก็เป็นการ สำคัญที่สุดคือให้ประชาชนได้ รู้จักครับว่าการเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับมาจากอะไรนะครับ และในการ ปฏิบัติตัวในการ ต่อต้านโรคมะเร็งคือไม่ให้เป็นโรคมะเร็งนี่จะทำไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัยสถานที่ เรื่องอาหารรับประทานนะครับโดยเฉพาะอาหารดิบๆอาหารที่ ไม่สุกนะฮะอาหารดิบเนี่ย เราไม่ต้องการให้เนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยไม่อยากให้มีนะครับ เมื่อเป็นโรคมะเร็งแล้วเนี่ย ก็ วิธีการบำบัดรักษามันมีหลายขั้นตอนนะครับ ขั้นมะเร็งนี่เป็นขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4คือขั้น1 2 3เนี่ย พอจะรักษาได้นะครับ4 5นี่ก็ต้องระวัง ให้มากเลยนะครับที่5คือหมายความติดเตียงไปไม่รอดแล้วสมาคมต่อต้านโรคมะเร็งเนี่ย เราเป็นการรักษาไม่ใช่รักษาโรคมะเร็งเป็นการที่เอาผู้ป่วยที่ติดโรคมะเร็งมาและระยะขั้น1ขั้น2ขั้น3ที่เขามาโรงพยาบาลมาตรวจพบแล้วเขารักษาแล้วก็เอามาอยู่มาพักถ้าคนต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดนี่อยากจะให้มาพักเลย ให้มาพักอยู่ที่นี่เลย ที่นี่มีสถานที่พักให้อยู่ฟรีทานอาหารฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆขึ้นสมาคมนี้ เป็นสมาคม เอกชนก็ตามแต่ยินดีที่จะรับคนไข้ ซึ่งป่วยระยะ1ระยะ2ระยะ3ขอให้มาครับ โดยบอกกันทางโรงพยาบาล โรงพยาบาลเขาก็จะทำหนังสือส่งตัวมาแล้วก็รับไว้เลย แล้วอยู่จนกระทั่งกลับบ้านได้
เอกสารจะอยู่นี่แล้วแล้วก็จะมีหนังสือตอบรับจากโรงพยาบาล นะครับมาให้แล้วนะครับ ทำไปทั้งหมด 46 โรงพยาบาล
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่จะต้องพึงระวังนะครับสำหรับโรคร้ายอันนี้นะฮะจากนั้นครับเราจะไปเรื่องของกีฬาระดับเยาวชนกันนิดนึงนะครับไปดูการแนะนำตัวของน้องๆแข้งจูเนียร์นะครับชุมชนบัวขาวรามคำแหง174ไปติดตามกันครับ
คนแรกที่เราจะแนะนำนะครับน้องปันปันอายุเท่าไหร่ครับ
9 ปีครับ
9 ปีเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่เอกบูรพาวิเทศศึกษา
เรียนที่เอกบุรพานะครับปันปันเล่นตำแหน่งอะไรครับ
กองกลางครับ
กองกลางนะครับ มาเรียนฟุตบอลที่นี่เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
สนุกดีครับ
ความรู้สึกสนุกครับได้อะไรอีกครับ
ได้เดาะบอลซ้อมบอลหลายอย่าง
อ๋อได้หลายๆอย่างนะครับในส่วนตรงนี้นะครับแล้วคนต่อมานะครับคนนี้นะครับ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวเองครับ
วินครับ
น้องวินนะครับเรียนที่ไหนครับ
สารศาสตร์
เรียนที่สารศาสตร์นะครับอายุ
7 ขวบ
7 ขวบนะครับ ตอนนี้นะครับโรคโควิดระบาดไม่ได้เตะบอลรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อยากเตะบอล
อยากเตะบอลนะครับอยู่บ้านเป็นไงบ้างครับ ถ้าไม่ได้เตะ เป็นไงบ้างครับหัวเราะอย่างเดียวเลยครับ นะครับ มาถึงคนนี้นะครับพี่น้องนะครับตระกูล3ปอนะครับซึ่งอยู่กับเรานะครับคนนี้เป็นคนที่อะไรครับ พี่คนที่2นะครับแนะนำตัวครับ
ชื่อโปเกตครับ
ชื่อโปเกตอายุลูก
อายุ8 ปี
เรียนที่ไหนครับ
พอมิตร
เรียนพร้อมมิตรนะครับแล้วมาเรียนฟุตบอลที่นี่เป็นไงบ้างครับ
สนุกดี
สนุกครับได้อะไรบ้างครับ
ทักษะ
ได้ทักษะหลายอย่างนะครับอันนี้โปเกตนะครับอันนี้นะครับ คนโตนะครับคนโตนะครับเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวครับ
ชื่อโปรเจคครับ อายุ10 ปี
ชื่อโปรเจกต์นะครับอายุ10 ปีเรียนที่ไหนครับ
พร้อมมิตร
พร้อมมิตรนะครับเล่นผู้รักษาประตูนะครับตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วครับ น้ำหนักเท่าไหร่ลูกตอนนี้60เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ถึงนะครับไม่ถึงนะครับตอนนี้นะครับ กำลังลดอยู่นะครับหลังจากโควิดกำลังจะลดน้ำหนักอยู่นะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเป็นไงบ้างครับในเรื่องการฝึกซ้อม
ก็ สนุกดี
สนุกนะครับ คนนี้นะครับ ชื่ออะไรครับแนะนำตัว
ครับ
ต่อโต้นะครับปอโต้นะครับเรียนที่ไหนครับ
เราจะซัก
เรียนปัญจทรัพย์นะครับโรงเรียนปัญจทรัพย์นะครับอายุครับ อายุ เท่าไหร่ครับ
7 ปี
7 ขวบนะครับเล่นตำแหน่ง กองหน้านะครับความรู้สึกเป็นไงครับได้สนุกนะครับ คนนี้นะครับคนเล็กสุดนะครับน้องคนเล็กสุดของ3ปอนะครับ ชื่ออะไรครับผม
สักเซครับ
ซักเซสนะครับเล่นตำแหน่งอะไรลูก เล่นตำแหน่งอะไรลูก ปีกซ้ายนะครับคนนี้ปีกซ้ายนะครับปีกซ้ายนะครับความเร็วนี่ วิ่ง100 เมตรนี่สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับเป็นไงครับเรียนบอลที่นี่
ก็สนุก
สนุกนะครับ คนนี้ครับมาถึงคนนี้ขาดไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับใครที่ ผ่านไปผ่านมานะครับถ้าอยากทานข้าวนะครับร้านอะไรนะครับ แนะนำตัวครับ ดาวเหนือนะครับดาวเหนือโภชนานะครับดาวเหนือข้าวขาหมูนะครับอยู่ที่รามเท่าไหร่ครับ160ใช่ไหมครับ รามเท่าไหร่ครับดาวเหนือ รามเท่าไหร่ลูก
ตอบดี
ตอบเร็ว
160
ราม160นะครับแวะอุดหนุนกันได้นะครับคนนี้น้ำหนักจะเยอะสักหน่อยนะครับคนนี้นะครับ เพิ่งมานะครับดาวเหนือเพิ่งมา คนนี้นะครับ บ้านอยู่ที่นี่เลยครับชื่ออะไรครับ
พบ
ชื่อน้องพบนะครับ อายุ
7 ปี
7 ขวบนะครับเรียนป.1 ที่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนสารศาสตร์
สารศาสตร์ มินบุรีหรือร่มเกล้าครับ
มินบุรี
มินบุรีนะครับ คนนี้นะครับ เรียนฟุตบอลเป็นไงบ้างครับ
สนุก
สนุกนะครับ
ดอกบอลได้ไหม
สนุกนะครับ
ดอกบอลได้ไหม
และ คนนี้นะครับ นี่นะครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อไอเดียครับ
ชื่อไอเดียนะครับอายุ
10ครับ
10 ขวบเล่นตำแหน่งกองหลัง
ครับ
นะครับการ ฝึกซ้อมเป็นไงครับวันนี้
สนุกครับ
สนุกนะครับ แล้วคนนี้นะครับ ชื่
บอสครับ
ชื่อบอสเล่นตำแหน่ง
กองหน้า
อายุ
9ครับ
9 ขวบนะครับ9 ขวบการฝึกซ้อมเป็นไงครับ
สนุกครับ
สนุกนะครับนี่ก็คือ เยาวชนนะครับหรือ เด็กๆนะครับใน Academy บัวขาว Academy แห่งนี้นะครับ และต่อมานะครับซึ่งขาดไม่ได้นะครับ คนให้การสนับสนุนนะครับคุณป้าเกต
ตอนแรกมีน็อตอยู่10 ตัวตอนนี้เริ่มถอนน็อตทีละตัวทีละตัวตอนนี้เหลือ8 ตัว ถอนไป2 ตัว ใจไม่ค่อยเอา
ก็ต้องร่วมกันส่งเสริมนะครับสำหรับเยาวชนนะครับที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลฝีเท้าดีนะครับแล้วก็ก้าวขึ้นไปสูงสุดนะครับระดับทีมชาติกันต่อไปนะครับเราจะส่งเบรกกันด้วยกิจกรรมฟุตบอลเกมประเพณีนะครับก็เตะกันที่สนามเกล็กคูสายไหมซึ่งก็เป็นสนามที่ใช้แข่งขันฟุตบอลระดับไทยลีก 4 ด้วยนะครับก็เป็นการชิงถ้วยของอาจารย์มนิตสุขสุภาพนะครับนักฟุตบอลทีมชาติอาวุโสนะครับระหว่างทีมลูกหนังติดล้อสปอร์ตทีวีกับทางด้านทีมเพื่อนคนเพลง FC นะครับก็มีศิลปินมาร่วมบรรยากาศมากมายนะครับเดี๋ยวเราส่งเบรกกันตรงนี้นะครับเบรก2เนี่ยก็จะคุยกับซุปเปอร์ฮีโร่นั่นก็คือคุณโอเล่นะครับคนนี้กำลังจะโด่งดังด้วยนะครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
ก็ผ่านพ้นไปครับสำหรับฟุตบอลในวันนี้นะครับนั่นก็คือกิจกรรมฟุตบอลประเพณีครั้งที่ 1 ระหว่างทีมเพื่อนคนเพลง FC แล้วก็ทีมลูกหนังติดล้อจาก T สปอร์ต แชแนล นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับปีต่อไปเราคงได้เจอกันอีกนะครับในฟุตบอลกิจกรรมที่แมตช์พิเศษในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
กีฬาฟุตบอลนะครับเป็นสันทนาการเชิงการผมและเพื่อนๆนะครับ จะร่วมกันมาทำการออกกำลังกายอย่างนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาพวกเราก็หยุดห่างหายกันไปหลายเดือนนะครับ แมตช์นี้ถือว่าเป็นแมตช์แรกๆนะครับในการที่กลับมาเจอกันใหม่หลังจากที่รัฐบาลปลดล็อกแล้วนะครับทุกคนได้มาเจอกันตรงนี้ก็ ให้กีฬาฟุตบอลนี้เป็นกีฬาที่เชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่กีฬาฟุตบอลเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่ง คนสูงอายุหรือว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นอะไรสามารถเล่นฟุตบอลได้หมดทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าเรามีจิตใจที่รักกีฬาแล้วก็ชอบกีฬาฟุตบอลให้ทุกคนมาร่วมกันอย่างนี้ครับนี่ก็ถือว่าเป็นแมตช์แรกแล้วก็เป็นแมตช์ประเพณีใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่
เป็นแมตช์แรกนะครับก็หวังว่าจะมีแมตช์ต่อๆไปในอนาคตครับ
ผ่านไปด้วยดีครับสำหรับฟุตบอลประเพณีระหว่างเพื่อนเพลง FC นะครับกับลูกหนังติดล้อนี่จะเป็นประเพณีของพวกเรานะครับไม่ใช่ปีหนึ่งไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับอาจจะเป็น2หรือ3ครั้งนะครับเพราะว่าเราก็สูงวัยกันแล้วก็จะได้มีโอกาสได้ออกกำลังกายก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับทางบ้านที่ได้รับชมอยู่นะครับดู เป็นตัวอย่างแล้วกันว่าถ้าเรามีเวลาว่างคนสูงอายุสูงวัยก็มาออกกำลังกายกันครับวันนี้ผ่านไปด้วยดีก็ขอบคุณทางทีมงานคุณท่านกระทิงแดนดีคุณหนูวิเตอร์และพวกเราทุกๆคนที่ร่วมด้วยช่วยกันให้งานสำเร็จเจอกันโอกาสหน้าครับเจอกันบ่อยๆครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ